รู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับวันไหว้ของจีน ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแหม่ม แหม่มนั้นเป็นคนไทยแท้ ไม่ได้มีเชื้อสายจีนแต่อย่างใด แต่ด้วยความที่แหม่มได้ย้ายไปอยู่ในตึกแถว ที่ส่วนใหญ่เป็นคนจีน และเจ้าของบ้านเดิมก็เป็นคนจีนอีก ทำให้แม่ของแหม่มนั้นก็เลยไหว้ด้วยในทุกๆวันในวันไหว้ของจีน แต่สำหรับแหม่มแล้วไม่ค่อยเชื่อหรือไม่ได้ค่อยสนใจอะไร จนวันหนึ่ง แหม่มได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัด กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ดึกมากแล้ว แหม่มก็เลยอาบน้ำเข้านอนตามปกติ โดยบ้านของแหม่มนั้นมีลักษณะเป็นตึกแถวสามชั้น เรียงติดกันประมาณยี่สิบแถว ส่วนด้านหลังก็เป็นคลอง ห้องของแหม่มอยู่ชั้นที่สอง โดยที่ชั้นสองนี้จะมีห้องของแหม่มกับห้องของน้องชาย ภายในห้องของแหม่มนั้น เตียงนอนจะอยู่ติดกับหน้าต่างทางขวามือ ส่วนประตูห้องอยู่ทางซ้าย และมีนาฬิกาที่แขวนไว้บนผนังอยู่ตรงปลายเตียง เวลาที่แหม่มตื่นมาก็จะเห็นทันทีว่ากี่โมงแล้ว ในคืนนั้น แหม่มเองก็ตื่นลืมตาขึ้นมา พอได้ยินเสียงดังอยู่ด้านนอก เธอมองดูนาฬิกา ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีห้า ซึ่งแหม่มเองก็นอนหงายอยู่ เธอเห็นผู้ชายตัวผอมๆ ลักษณะคล้ายน้องชายเดินเข้ามาหา โดยที่ผู้ชายคนนั้นมองมาที่แหม่ม และยิ้มจนเห็นฟันอยู่ตลอดเวลา เขาเดินช้าๆจากประตูไปทางหน้าต่าง ตอนนั้น แหม่มเองก็คิดว่าน้องชายคงเข้ามาหยิบอะไรสักอย่างในห้อง แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่า ห้องของเธอนั้นล็อกอยู่ และตอนนั้นเอง ผู้ชายคนนั้นก็เดินทะลุหน้าต่างออกไป เธอตกใจลุกขึ้นมานั่ง และมองไปรอบห้อง และก็ลุกขึ้นไปดูตรงประตู ซึ่งประตูนั้นก็ยังล็อกอยู่ เธอก็เลยคิดว่าคงจะฝันไป แล้วเธอก็เดินกลับไปที่เตียงแล้วก็นอนต่อ แต่คราวนี้ แหม่มนอนตะแคงหันหน้าไปทางหน้าต่าง พอกำลังเคลิ้มๆใกล้ที่จะหลับ เธอก็เห็นผู้ชายคนเดิม แต่ครั้งนี้ เธอเห็นใบหน้าที่ชัดขึ้นกว่าเดิม ลักษณะคล้ายผู้ชายคนจีน ตัวผอมๆ ผมยาวรวบไว้ข้างหลัง ใส่กางเกงขาก๊วยกับเสื้อยืดสีขาว โผล่มาจากหน้าต่าง และก็ยิ้มแบบเห็นฟันเหมือนเดิม สายตาของแหม่มนั้น มองไปที่เขา และเขาก็มองกลับมาที่แหม่ม ก่อนจะเดินออกมาจากหน้าต่างทั้งตัว และมาหยุดยืนตรงที่ปลายเตียง ซึ่งตอนนั้นแหม่มก็มีอาการคล้ายกับโดนผีอำ เธอพลิกตัวไปไม่ได้ เธอเริ่มตัดสินใจสวดมนต์ แต่ผีตนนั้นกลับหัวเราะใส่แหม่ม เมื่อเธอเห็นแบบนั้นก็เลยไม่ได้สวดมนต์ต่อ คิดในใจว่า โอเค ไม่กลัวก็ไม่สวด จะยืนมองก็มองไป กูง่วงกูจะนอน และแหม่มก็หลับตานอนต่อ โดยสักพักนั้นแหม่มก็รู้สึกเหมือนมีคนคลานขึ้นมาบนเตียง ลักษณะค่อมตัวเธอไว้ แล้วก็หัวเราะคิกคักอยู่เบาๆตลอดเวลา จนแหม่มนั้นรู้สึกได้ว่า มีลมพ่นมาที่หู กับแก้มด้านซ้ายของเธอ เธอเริ่มรู้สึกรำคาญมากกว่าที่จะกลัว เพราะจะนอนก็ไม่ได้นอน เธอก็เลยด่าว่า ไอ้ห่าเอ้ย กูจะนอน อะไรกันนักกันหนาวะ เดี๋ยวกูก็แช่งแม่งเลยเนี่ย เท่านั้นแหละ ผีตนนั้นก็มานอนตะแคงข้าง หันหน้ามาหาแหม่ม จากที่หน้าตาปกติดี ก็เริ่มบวมอืดขึ้นมา และมันก็พูดว่า มึงจะแช่งกูเหรอ แล้วมันก็เอามือมาบีบคอแหม่ม และพูดซ้ำๆว่า มึงจะแช่งกูเหรอ ตอนนั้นแหม่มหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนจะขาดใจตายให้ได้ เลยบอกมันไปว่า กูขอโทษ กูกลัวแล้ว ปล่อยกูไปเถอะ เดี๋ยวกูจะทำบุญไปให้ แล้วผีตนนั้นก็ปล่อยมือ และค่อยๆจางหายไป เมื่อเธอรู้สึกว่าเธอหลุดจากภวังค์ตรงนั้นแล้ว เริ่มขยับตัวได้ หายใจได้ดีขึ้น แหม่มมองดูนาฬิกาก็หกโมงครึ่ง เลยลุกขึ้นตัดสินใจไม่นอนต่อ เดินลงไปที่ชั้นล่าง เจอแม่กำลังจัดของอยู่ ซึ่งดูก็รู้ว่าแม่กำลังจัดของไหว้ เธอก็เลยบอกแม่ไปว่า ให้เรียกไอ้คนที่อยู่บนห้องมากินด้วยนะแม่ มันมากวนหนูจนหนูนอนไม่ได้เลยเนี่ย ซึ่งแม่ก็ถามว่าใคร แหม่มก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่เลยโทรศัพท์ไปหาเจ้าของบ้านคนเก่า และเล่าเรื่องที่แหม่มเจอให้ฟัง เจ้าของบ้านคนเก่าก็เลยบอกว่า ถ้าลักษณะแบบที่เล่ามานั้น อาจจะเป็นคนที่อยู่บ้านข้างๆ แต่ก็ไม่ได้สนิทอะไร เพราะเขาไม่ค่อยคุยกับใคร ไม่มีครอบครัว และป่วยเป็นวัณโรคตายอยู่ในบ้าน แหม่มก็เลยคิดว่าการที่เขามาแบบนี้ เขาคงจะหิว เพราะไม่มีคนทำบุญไปให้ พ่อแม่ของเขาก็ตายไปหมดแล้ว แล้วก็ยังไม่ถูกกับญาติพี่น้องอีก นั่นเลยทำให้เขาต้องคอยมาเอาบุญจากบ้านของแหม่ม ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ